จากในตัวเมืองนะคะ ในตัวนิวพอร์ตจนถึงวัดนะคะ วัดอยู่ที่เซเลมค่ะ ออริกอนนะคะ ขับรถประมาณ 2 ชั่วโมง 20 นะ ก็คุณยายก็เริ่มมากันแล้วค่ะ วันนี้มีอยู่ 5 คนนะคะ มีคุณยายกับคุณตาเนาะเป็นคนลาวนะคะ นี่เลยจ้าเขียดทอดกับภาพนะคะ ข้าวกล้องค่ะ ไม่มีน้ำตาลนะคะ ข้าวอันนี้แก้เหน็บชาดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองหาทานกันนะ นี่เลยค่ะ เราก็จากในตัวเมืองนะคะ ในตัวนิวพอร์ตจนถึงวัดนะคะ วัดอยู่ที่เซเลมค่ะ ออริกอนนะคะ ขับรถประมาณ 2 ชั่วโมง 20 เพื่อนๆมีรสดีใส่เลยได้เลยนะคะ เพื่อความอร่อยจ้านะคะ ละมุนลิ้นเลยจ้า แต่ที่แอนใช้เป็นผงเห็ดนะคะ เป็นเห็ด 3 อย่างค่ะหนึ่งจะมาวัดไม่กี่ครั้งเองนะคะ ค่อนข้างไกล 2 ชั่วโมงครึ่งขับรถนะ ไปกลับก็ 5 ชั่วโมงกว่า ไกลจริงทานแบบ texture ที่มันเป็นแบบแห้งๆเนาะเป็นรวนหมูนะคะ จะไม่มีเครื่องในไม่มีอะไรเนาะทุกคนก็คือเป็นหมูลาบกับบ้านแอนนะ เป็นถนนเลนสวนกันแบบนี้เลยนะคะ หมอกเยอะมากๆหลายๆคนนะคะตำป่นหรือตำแจ่วปลานั่นเองนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีโรยหน้าจ้านี่เลยค่ะ วันนี้เราก็จัดประมาณเป็น sea steam นะคะ เป็นไออากาศนะคะ จากทะเลที่ลอยขึ้นมานะคะ ประมาณนั้นเลย ถ้าใครอยู่ใกล้ๆแม่อันนี้คือไข่ต้มเลยค่ะ เป็นไข่ยางมะตูมนะคะ ทุกคนต้มแกงเนาะนี่ภาพถ่ายของคุณยายค่ะ เราก็เตรียมไปบังสกุลนะคะ สามารถจะ speed เร็วได้นะคะ เพราะว่าทางบ้านแอนจะเป็นแบบ เป็นป่าเป็นเขานะคะ เป็นไฮเวย์ก็จริงนะคะ แต่เป็นถนนสลุปนะคะ กับแตงโมแล้วก็องุ่นค่ะทุกคน อันนี้ข้าวที่เราจะไปใส่บาตรนะคะ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ข้าวเป็นข้าวเพื่อสุขนี้แหละทุกคนนะ
ป้ายพร้อมลุย
เสร็จแล้วจ้าภารกิจของเรานะคะขอบคุณสำหรับการรับชมทุกๆบ้านเลยนะ
กลับบ้านกันทุกคนอู้ กลับบ้านกันทุกคน
อย่างดีเลยทุกคนนะคะ นี่ค่ะกับข้าวของเรานะคะ มีแกงพะแนงด้วยนะ แต่ว่าตอนแกงแอนไลฟ์สดนะคะ แอนไม่มีตอนคลิปนี้เนาะขอบคุณมากๆวิดีโอค่อนข้างยาวนะคะ พยายามจะตัดให้เหลือน้อยที่สุดแล้วนะคะ ก็ 12 นาทีได้อยู่นะคะ ทุกเลยนะคะ ถาดใหญ่ ๆ เลยค่ะ เราจะไปถวายเพลพระกันนะคะโรยด้วยต้นหอมผักชีค่ะ เพื่อนๆจ๋าเป็นเราใส่รูปไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นความอนุเคราะห์จากคุณตานะคะ บอกว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวหลวงพ่อจะมาทำพิจาจะช่วยเรานะคะ หลวงพ่อก็จะช่วยเราเนาะแต่ก็ให้เราเตรียมรูปไปนะคะ รูปของคนที่เราอยากนี้แหละทุกคนนะ
ป้ายพร้อมลุย
เสร็จแล้วจ้าภารกิจของเรานะคะขอบคุณสำหรับการรับชมทุกๆบ้านเลยนะ
กลับบ้านกันทุกคนอู้ กลับบ้านกันทุกคน
มือเราเองนะคะ อันนี้ของคุณยายค่ะ อันนี้ของเรานะคะ ลาบหมูทุกคนนะฝีมือเราเองจ้า อันนี้พะแนงนะคะฝีมือของเรานะ เป็นความสุขที่มันหาไม่ได้นะคะ โมเมนต์แบบนี้นะคะ มันหาไม่ได้จริงๆ เพราะว่าบ้านแอนก็อยู่ไกลวัดมากๆ ปีสุขภาพนะคะ ข้าวกล้องค่ะ ไม่มีน้ำตาลนะคะ ข้าวอันนี้แก้เหน็บชาดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองหาทานกันนะ นี่เลยค่ะ เราจะตบท้ายด้วยต้นหอมผักชีกับหอมผักชีนะคะ นี่เลยจ้านะคะ เทใส่ถาดเรียบร้อยเลยนะคะ จานใหญ่ๆ วันที่ 2 เมษายนนะคะ วันที่ 2 เมษาก็นี่เลย แกงพะแนงจ้า ไข่ต้มนะคะ น้ำพริกน้ำปลาจ้า เมนูที่เราก็ เตรียมอุปกรณ์ของเราไปทุกคนว่าเราจะทำอะไรบ้างเนาะเดี๋ยว หลวงพ่อท่านก็จะเมตตาเราเนาะเราส่วนตัวมากๆคนไม่เยอะเลยนะ มันแน่อยู่แล้วนะคะ เราก็นี่นะคะ วันนี้แอนนี่ก็ครบ1 ปีนะคะ ที่คุณยายจากเราไปนะคะ เราก็จะไปถวายเพลพระที่วัดไทยในอเมริกาค่ะแอนก็เมนะคะ วันนี้แอนนี่ก็ครบ1 ปีนะคะ ที่คุณยายจากเราไปนะคะ เราก็จะไปถวายเพลพระที่วัดไทยในอเมริกาค่ะแอนก็เมเห็ดมัตสึทาเกะนะคะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเนาะประมาณนั้นค่ะหมูสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกลาบลงไปเลยจ้ะเป็นผงลาบประมาณ 8 นาทีค่ะ เดือดแล้วก็ลงได้เลยนะคะ นี่คือน้ำพริกน้ำปลาค่ะยังจำกันได้อยู่ไหมเนาะเป็นหอมแดงพึ่งมาทุกคนนะ ไข่ยางมะตูมนะคะ ก็ happy ไปเลยจ้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ นี่ผักสดๆนะคะ นี้แหละทุกคนนะ
ป้ายพร้อมลุย
เสร็จแล้วจ้าภารกิจของเรานะคะขอบคุณสำหรับการรับชมทุกๆบ้านเลยนะ
กลับบ้านกันทุกคนอุ๊บ กลับบ้านกันทุกคน
ทานแบบ texture ที่มันเป็นแบบแห้งๆเนาะเป็นรวนหมูนะคะ จะไม่มีเครื่องในไม่มีอะไรเนาะทุกคนก็คือเป็นหมูลาบกับเป็นวัดไทยในอเมริกานะคะ แอนอยู่รัฐออริกอนค่ะ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง 20 นาทีนะคะ จาก GPS นะ เพราะว่ามะนาวใส่น้ำปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตำแจ่วนะคะ ก็นี่เลยจ้า เสร็จแล้วเราจะโรยด้วย ต้นหอม สวัสดีค่ะ แอนนี่ in อเมริกา วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวความสุขเล็กๆ แบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยมีโมเมนต์นี้ นี่เลยค่ะ มีความสุขมากทุกคนเป็นแบบ ส่วนตัวมากๆเรามาเหมือน private เลยนะคะเรามาในบรรยากาศที่สุขภาพนะคะข้าวกล้องค่ะไม่มีน้ำตาลนะคะข้าวอันนี้แก้เหน็บชาดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆลองหาทานกันนะนี่เลยค่ะเราก็ช่วงเช้าอากาศเย็นพอสมควรค่ะยกไปทั้งหม้อแบบนี้เลยค่ะเราจะไปใส่บาตรกันนะคะเพื่อนๆจ๋านี่เลยจ้าเสร็จอีกเช่นเดียวกันอันนี้ตำป่นปลาทุกคนนะคะจัดเรียงใส่โต๊ะแล้วก็ได้อยู่นะคะสำหรับฝีมือเรานะคะผักนี้ที่เรานึ่งเสร็จจ้าเมนูนี้นะคะง่ายๆเลยจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยที่เรามา มีบุญร่วมกันนะคะสำหรับใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วนะคะเราก็เทใส่ถาดเลยจ้านะคะ
เจอกันที่บ้าน ไป พร้อมพร้อมพร้อม
เสร็จจ้าเมนูนี้นะคะ ง่ายๆเลยจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยที่เรามา มีบุญร่วมกันนะคะสำหรับกรวดน้ำค่ะทุกคนเสร็จพิธีแล้วเรียบร้อยนะคะถวายเพลแล้วสวดบังสกุลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกรวดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะรถที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันนะคะวันนี้เราก็จะไปทำบุญกันค่ะถึงวัดแล้วเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆจ๋าวัดพุทธอูนี้นะคะเมนูค่ะโอเคไปเลยจ้า ลวนหมูก่อนเลยค่ะนะคะพอหมูสุกเราถึงจะทำการปรุงเครื่องไปด้วยความหวังนะคะเต็มไปด้วยสิ่งที่เราถูกปลูกฝังมา ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนภาพสำเร็จนะคะแม่บ้านต่างแดนมันแน่อยู่แล้วทุกคนสำเร็จนะคะสะดวกสบายจ้าใส่หอมแดงลงไปนะคะใส่ข้าวคั่วที่เราคั่วเองลงซึ่งมาทุกคนนะ ไข่ยางมะตูมนะคะก็แฮปปี้ไปเลยจ้านะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะนี่ผักสดๆนะคะเพื่อนๆมีรสดีใส่เลยได้เลยนะคะเพื่อความอร่อยจ้านะคะละมุนลิ้นเลยจ้าแต่ที่แอนใช้เป็นผงเห็ดนะคะเป็นเห็ด3อย่างค่ะประมาณ8นาทีค่ะเดือดแล้วก็ลงได้เลยนะคะนี่คือน้ำพริกน้ำปลาค่ะยังจำกันได้อยู่ไหมเนาะเป็นหอมแดงสุขภาพนะคะข้าวกล้องค่ะไม่มีน้ำตาลนะคะข้าวอันนี้แก้เหน็บชาดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆลองหาทานกันนะนี่เลยค่ะเราก็ขอบคุณกี่ครั้งดีสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศถวายเพลค่ะทุกคน นาทีเนาะเราเป็นผู้หญิงนะคะเราไม่ได้ขับรถเร็วขนาดนั้นทุกคนมันอาจจะมี limit แค่ 55-60 นะคะแต่ว่าเราก็ขับแค่แดดดีสำหรับในอาทิตย์นี้เลยนะคะหมอกหนามากเพราะบ้านเราอยู่ริมทะเลค่ะทุกคนจ๋าฟากฝั่งทะเลนะคะในวันที่อากาศดีก็จะเป็นไปด้วยความหวังนะคะเต็มไปด้วยสิ่งที่เราถูกปลูกฝังมา ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนที่ไปด้วยความหวังนะคะ เต็มไปด้วยสิ่งที่เราถูกปลูกฝังมา ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนจากในตัวเมืองนะคะ ในตัวนิวพอร์ตจนถึงวัดนะคะ วัดอยู่ที่เซเลมค่ะ ออริกอนนะคะ ขับรถประมาณ 2 ชั่วโมง 20 ไปด้วยความหวังนะคะ เต็มไปด้วยสิ่งที่เราถูกปลูกฝังมา ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนมะนาวใส่น้ำปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตำแจ่วนะคะ ก็นี่เลยจ้า เสร็จแล้วเราจะโรยด้วยต้นหอมต้นส่วนตัวมากๆ คนไม่เยอะเลยนะ มันแน่อยู่แล้วนะคะ เราก็นะคะทุกคนจ๋าตอนที่เรารวนเองก็จะใส่ผงปรุงรสไปด้วยนะคะเห็ดมา